อ้าวมาลุ้นมาลุ้นบ่ลง ทาครีมมา หัวแต่มาฮอดก็มาแล่นมาบ่ พอดีพ่อ ใส่กุ้งไว้ท่า บ่ขายดอกเอาไว้กิน เดี๋ยวรอกินกุ้งกามนะ อ่ะ ล็อตนี้นะ เจ้าขายกามเลย มันขายรวมบ่ได้เด้ ใส่หลายปานใด คือว่าสิบ่กินมันซั้นน่ะ
มัน โอ้ยมากินจังไดเนาะ
โอ้คือหลายแท้ ฮะกุ้งฝอยแหม
กูดักไว้มื้อหนึงเนาะกูปล่อยลงนี่เบิด
ป๊าด นี่ล่ะมันต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะมัน ป๊าดคือกล้ามคักแท้พ่อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ป๊าดรอบนี้แหม โอ้โธ่น่ะเห็นบ่มันตายเห็นบ่นั่นน่ะ
ใช้ตายเดี๋ยวนี้
กุ้งฝอยอ่ะ
เออมันตายอยู่กุ้งฝอย
โอ้ย มันบ่ใหญ่ดอกพ่อ
เอาไปกินเลยเนาะเอาใส่ถุงไปกินเลยไปมันบ่ใหญ่หมู่นี่
มันบ่ใหญ่ดอกมันใหญ่แต่กล้าม
เออเอาไปกินลวด เอาจากตัว
เอามาโลด
อุ้ยแม่ไข่วะ
เอามา
เดี๋ยวแม่ไข่เอาไว้เด้อ
มันบ่หลอกคาบเด้แม่ไข่เจ้า อันนี้เดี๋ยว กำลังงามใส่นี่
แม่ไข่
อุ้ยไอ้กาม
นี่หมู่นี่มันใหญ่ได้ไหม
เออใหญ่แล้วเนาะ คือจับกินซั่น
ว้าย กูอยากให้สู้กิน
ก็อยากอยู่แหละครับผมก็เสียดายแหละครับพี่น้อง ของซื้อของขายเอ้าปล่อยของข่อยซ้ำ เบิ่ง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 พ่อข่อย
ก็เรียกแต่ตัวใหญ่ตัวน้อย เมื่อเช้านี่กู้
โอ ใส่กำลังงามเลยพ่อ โอ้ยนี่แม่นี่แม่มันบ่แม่นแล้วนี่ ใสๆจั่งซี้
<laughs>
ไอ้บ่ต้องเอามา พอได้เผา
นี่
นี่แม่
ใหญ่ๆ
เป้งๆแม่
เอา บ่วงของตัวนี้
โอ้ยเอาปล่อยลงเป็นพันซะ
บ่มันหลายมันหลายอยู่
บ่กินดอก หลายอยู่นั่นวะ
<laughs> เออ กินโลด
นี่ของกาฬสินธุ์บัวกามสมนี่ แต่ของเฮาเฮาสิ เล่นบักเป้งดำนี้
เออนี่กู
นี่เป็นไดพี่น้อง กำลังงามเลย มีแต่ใส่งามๆแหม พอเสียดายเล่นนี่โอ้ยบักเถิก คือหลายแท้ บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่
มันถืกเนาะ เอา พ่อใหญ่เนียงเราขอซื้อนำกู กูไปให้แล้วคู่หนึ่ง
อีหยัง
กุ้ง
คู่เท่าใด
หึ กูบ่ทันเอาเงิน เราสิเอาจักสามคู่พะนะ ที่ไข่ๆ นี่นะ
คู่ละ 100 แล้ว
หึ คู่ละ 100 ดิ
เอาอีหลีหั่นแหล้ว
เอามึงว่าเอาเด้อ กุ้งพันเนาะ
พันเด้นี่ เอากุ้งก้ามเดียงเขาขายคู่ 60 อ่ะ อันนี้ก้ามกรามเด้อครับผม เอาไปปล่อยใส่เราเป็นคู่
เราเฮ็ดอ่างปูนอยู่ในเฮียนเรา ปล่อยไว้ เอาห่อไปไว้ตรงในห้องก็ได้ให้เราสองตัว
เอา เดี๋ยวมาเอาอีกไป
เราสิเอาหกตัว
คู่ละ 100 ครับ
ฮะ
ข้อยขายคู่ละ 100
<laughs> เราบ่กล้าซื้อดอกซั่น
นี่ คันเจ้าบ่มาเอาตัวละ 3 บาทไปขุนเรานี่ บ่ได้ว่าหน้าเลียดเด้
โอ้ มันลอกคราบใหม่ว่ะ ตัวนี้ พอแล้วเนาะไหม
พอแล้ว เอาไว้ บ่กินแล้ว หลายแล้ว
หลายแล้วล่ะ
เจ้าของเลี้ยงมันเสียดายเด้ตัวนี้ มันบ่แม่นหยังเด้ตัวนี้
เอาตัว แล้วมันลอกคราบมันขึ้นนี่
เห็นบ่ บอกแล้ว ปล่อยมัน บ่เอาแล้ว พอ ย่างส่ำนี้ก็พอแล้ว เบิ่งในเปียงเบิ่ง
มันสิเป็นหน่อย
มันบ่แม่น มันโลเด้นี่ มันเปียง เป็นไดพี่น้อง
เอาอ่อน เอาถุงมาใส่